คนขับป้ายแดงครับพี่น้อง รอชมตอนขึ้นคันนาครับผม อ๋อว่าไงครับผม เบาได้เบาแล้วพี่ ถ้าเป็นไปได้อะถ้าคนขับคนใหม่อะถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ อ่าขุดคะนาดีกว่าครับผม <laughs> เสียวนะเสียว เพราะว่ารถใหม่ก็ รุ่นนี้ control จะ ไวครับผม ไวมากเลยแหละเตะไม่ได้เลยนะ เบาเบาเบา โอเค โอ้อย่าดึงอย่าดึง ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยเนี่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 ย เนี่ยเนี่ย ผมมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมผมพูดไม่ผิดคำเลยครับ ถอยก่อนถอยก่อน อ๋อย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 โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมพูดยังไม่ไม่ขาดคำเลยนะพี่น้อง หมดเลย เนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ โอ้ไฟสวยมากเลย <laughs> แจ๋ว
โคตรเสียวเลยเมื่อกี้น่ะได้
เสียว ยังพูดอยู่เลยว่าถ้า
โอ้พื้นทมโอ้พื้นทมหรอ
ถ้ามือใหม่อ่ะอย่างนี้แหละมันจะกระดกไงจะตกใจเวลารถหยอดก็จะดึงถอยหลังพอรถมาหลังก็จะดันไปหน้าเนี่ย
อ่า อ๋อ
<laughs> เลยผมว่าทางที่ดีอ่ะขุดคะนาดีกว่าครับ
เขา
อ๋อ
เนี่ย
ขับแต่คูโบต้า
ใช่ครับ ถ้าทางที่ดีขุดคะนาดีกว่า
เออใช่เนาะ
ใช่ครับ
ตกใจเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า control มันไวครับรุ่นใหม่ครับ
ยังไม่ถนัด
นั่นแหละยังไม่ถนัดไง
เคยจับไอ้คันนู้นเนาะมาจับคันนี้
ใช่ครับ เป็นกันทุกคนครับถ้าขึ้นใหม่เนี่ย
นี่แหละได้ประสบการณ์เลยใช่ไหม
นี่
เฮ้ยผมเสียวเลยเมื่อกี้
<laughs> ผมพูดยังไม่จบเลยไหม
เที่ยวเลยเที่ยวเลยขับคูโบต้า
เออเห็นตอนที่พูดอยู่
ครับ
เสียวมากเลย
อ๋อคนขับแต่ก่อนขับคูโบต้าครับผม เพราะว่า control มันไวระบบมันไวครับ
ระบบมันเหมือนกันเนาะ ระบบมันไว
แล้วรถใหม่นะมันลงทุนอยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับสองวันสามวันก็ชินเลยแหละ <laughs> แต่ทางที่ดีก็ขุดข้างหน้าเลยดีครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้แท็กแท็กมันสั้นครับ
ตกใจด้วยแหละเมื่อกี้
ตกใจด้วยเลย
แล้วไอ้นั่นมากูโบต้าเนี่ยช่างเขาเลย ช่างเธอกัน
โอ้ไฟสวยมากเลยเนี่ย
ใจสวยมากเลย
สวย ออกสี
แจ๋วเลยครับ เกี่ยวกลางคืนนี่สบายเลยนะพี่น้อง
ทางไปยังไปลง เอาเลย
โอ้วนผิดเด้นี่ วนมานี่
เก่งอ่ะ
โอ้แจ๋ว โอ้ไฟสวยมากเลย
ไอ้หนึ่งสองหนึ่งนะ จับอันนี้จับอันนี้ตื่นเต้น
แล้ว
จับตื่นเต้น
ปกติปกติคันนี้ใครเป็นคนขับครับ จะให้ใครขับเนี่ยคันนี้
ใช่เราคนเสื้อดำ
อ๋อคนเสื้อดำ
ตอนนี้เขาเขามีรถบ้าน
อ๋อมีรถอยู่ด้วย
จ้ะ
อ๋อ แจ๋ว
เขาเกี่ยวมาหลายปีแล้ว
ครับ
ปีแล้ว
แต่ขับแต่คูโบต้าเนาะ
จ้ะปีแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมวันแรกก็อย่างนี้แหละ
ยังไม่รู้ระบบตื่นเต้น
ใช่ครับใช่ใช่
ยังไม่คล่องมือยัง
โอ้แต่ไฟสวยมากเลยพี่น้อง
ยอมเดิมเยอะเยอะ
ว้าวว้าว โอ้ฟางออกสวยมากเลยเนี่ย อ๋อเร็วโปรเซตสามพันครับพี่น้อง แคมโก้ รุ่นใหม่ล่าสุดครับผม ถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะ เข้าเงินมีนะครับอันนี้ ไม่ว่าใครหรอกครับถ้าขึ้นขับใหม่ๆอ่ะ ผมก็เคยเป็นครับแบบเนี้ย ตอนผมลองขับครั้งแรกนะ <laughs> เพราะว่า ถ้ายังไม่ชินกับ control อ่ะ เวลาขึ้นสูงๆเนาะแล้วจะเสียว พอรถ เอ่อก้มลงนี่ตกใจครับ พอตกใจดึงถอยหลัง พอดึงถอยหลังนี่ รถยกล้อแล้วก็ดันไปหน้าคืน <laughs> โอ้น่ากลัวมากเลย เป็นรถกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับพี่น้อง ของบ้าน ตะครองครับผม ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ เป็นส่งงานวันแรกครับโอ้ยส่งส่งรถวันแรกนะแล้วก็เป็นงานรองรถด้วยครับ ตอนนี้ทางด้าน ช่างบริษัทก็น่าจะกลับแล้วครับ หรือยังไม่กลับยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้น่าจะยังไม่กลับนะ อยู่ที่ทางโน้นหรือเปล่า โอ้ไวมากเลย โอ้วิ่งเร็วมากเลย ช่วงล่างสิบห้าไอตัวเดินสิบห้า เอช ดี ครับคันนี้ โอ้โห จวดมากเลยครับพี่น้อง สิบห้า เอช ดี โซ่ก็น่าจะสี่สิบสองข้อครับผม อ่ะเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ